กลัวพี่ไปนอนโรงพยาบาลมาห้าวัน
อันนี้ อันนี้ครูยุคดึกดำบรรพ์นะเป็นครูพืชนะคะ
หลวงหมอหลวงหลวงทับเส้นเมื่อเดือนยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้ว
ครูพืชยุคดึกดำบรรพ์ อันนี้ก็เป็นครูพืชยุคดึกดำบรรพ์นะคะ อันนี้ก็ครูพืชยุคดึกดำบรรพ์นะคะ
พูดพูดดีๆยุค
พูดว่าอะไรนะ
ยุคก่อนยุคก่อน
เออยุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุค ดั้งเดิมยุค
นี่นี่ก็ครูพืชยุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุคฟอสซิล
แล้วแล้วเป็นนักวิจัยนะคะ เป็นนักวิจัยตัวยงเลยนะคนนี้นะ ไม่ธรรมดาเลย
มองไปมอง
<laughs>
นี่ดึกตัวจริง
ดึก อันนี้เป็นครูครูสัตว์รุ่นดึกนะคะ อันนี้เป็นครูพละของวิทยาลัยเกษตรราชบุรีสมัยโบราณนะคะ อันนี้เป็นรองของวิทยาลัยเกษตรสมัยโบราณค่ะ นะอันนี้เป็นรองฝ่ายทรัพย์สมัยก่อนนะคะ อ่าท่านรองฝ่ายทรัพย์สมัยโบราณนะคะ
ถ่ายทอดสดนะเนี่ยถ่ายทอดสด
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรองฝ่ายทรัพย์ยุคกลาง
ไล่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 สด
รองฝ่ายทรัพย์ยุคกลางนะคะ ยุคหินกลางนะคะ อันนี้อันนี้ยุคร่วมสมัยนะ เข้ากันกับผอ.ได้ทุกยุคนะคะผอ.
เสียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาจากไหนวะ
เกษียณกี่คนกี่คน ผอ.ใหม่มากี่คนกี่คน
ทำทำไมเสียงดังไกลจังวะ
เขาเข้าได้หมดทุกผอ.ค่ะอันนี้เป็นบุคคลที่มีความสามารถมากเลย
ระวังระวังรุ่นน้องรุ่นน้อง รุ่นน้องถอนหอกงอกกันนะมึง
นะคะ
<laughs> พอพอ
ไม่รู้ว่าเป็นคำชมหรือเปล่าอ่ะ
พอพอไม่เป็นไรรุ่นน้อง
อืม
ระวัง
ผอ.ใหม่มากี่คนกี่ท่านนะคะอาจารย์สมพงษ์นี่เข้าได้หมดทุกท่านนะคะเป็นบุคคลที่
ก็มีการฝากฝังกันมา
เป็นบุคคลที่มีความสามารถมากนะคะ
เวลาเออเวลาพอมามา
อันนี้เป็นนิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆก่อนนะลูก อันนี้เป็นหนึ่งขวัญนะหนึ่งขวัญฝั่งนี้อีกหนึ่งขวัญนะ
ของขวัญ ข้างบนอีกสองขวัญ
แล้วก็ข้างบนอีก ข้างบนอีกสองขวัญนี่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 หนึ่งขวัญสองขวัญ ครูก็ไม่เคยเจอนะว่า เด็กคนหนึ่งเกิดมามีทั้งหมดสี่ขวัญ นี่เป็นเคสแรก ในชีวิตของครูเลยนะเนี่ย แล้วมาดูนะคะเรามาดูพ่อของเขา พ่อของเขา พ่อของเขาเปิดเปิดเปิดแมสเปิดแมส
ครับผม
กบมีกี่ขวัญ
ผมมีขวัญเดียวพอแล้ว ลูกเอาไปหมดแล้ว
เออ